เอาละค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามเรื่องของข่าวสารกันต่อนะคะวันนี้มีข่าวดีๆมาบอกกันอีกแล้วนะคะโดยเฉพาะบุคลากรทางการศึกษา
อืม ครับ อืม
คุณครูอาจารย์ทุกๆท่านนะคะตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลนะคะห่วงใยสวัสดิภาพของครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะได้มีการจัดทำประกันอุบัติเหตุให้ฟรี
ครับ
โดยมีอัตราการ เดียวนะคะคุณผู้ชมเชิญชวนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยลงทะเบียนรับสิทธิ์ประกันอุบัติเหตุกันให้ครบทุกคนเลยนะคะโดยเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากคุณคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งมีการเปิดเผยว่ารัฐบาลโดยกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
อืม ใช่ครับ ครับ
ก็มีการห่วงใยสวัสดิภาพของครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะนอกจากดำเนินการในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินแล้วเนี่ย
อืม
เขาก็ยังห่วงในเรื่องของปัญหาความปลอดภัยในชีวิตและความมั่นคงในชีวิตด้วยนะคะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเลยที่รัฐบาลตระหนักดีค่ะทั้งนี้นะคะเพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาซึ่งเป็นฟันเฟืองในการขับเคลื่อนการพัฒนาเด็กนักเรียนและเยาวชนทางกระทรวงศึกษานะคะจึงได้ร่วมกับบริษัทไทยพาณิชย์โปรเทคจำกัดค่ะจัดทำประกันอุบัติเหตุให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ
อืม อืม
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับคุณครูทั้งหลายนั่นเอง
ใช่ มาดูดีกว่าครับว่าสิทธิที่คุณครูจะได้รับมีอะไรกันบ้าง
ค่ะ
การจัดทำนะฮะ การประกันชีวิตครั้งนี้นะฮะ มีทั้งประกันชีวิตและก็ประกันอุบัติเหตุ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายในครั้งนี้เลย เป็นสิทธิพิเศษสำหรับคุณครู และก็บุคลากรทางกระทรวงศึกษาธิการ ทั้งของภาครัฐ แล้วก็เอกชนนะฮะ โดยมีระยะเวลาในการคุ้มครองเนี่ยยาวถึง สาม เดือน
ค่ะ
เก้าสิบ วันนะฮะ เริ่มคุ้มครองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเป็นต้นไป โดยสามารถเริ่มลงทะเบียนรับสิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นการประกันอุบัติเหตุได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้เป็นต้นไป ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิการครู และบุคลากรทางการศึกษานะฮะ จะเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินการนะฮะ ในส่วนของคุณครูที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถลงทะเบียนได้ที่สกสคประจำจังหวัดนะ
ใช่ค่ะทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมในเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุเนี่ยนะคะก็จะมีรายละเอียดของผลประโยชน์ที่คุ้มครองนะคะอย่างเช่นผลประโยชน์จากการเสียชีวิตทุกกรณีจำนวน หนึ่งพัน บาทอันนี้ได้เลยนะ
ได้เลยครับ
ส่วนผลประโยชน์จากการเสียชีวิตนะคะการสูญเสียอวัยวะสายตาหรือว่าทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงจากอุบัติเหตุหรือการถูกฆาตกรรมการลอบทำร้ายร่างกายนะคะหรือว่าอุบัติเหตุขณะขับขี่หรือโดยสารรถจักรยานยนต์นะคะอันนี้จะได้จำนวน
อืม
ห้าหมื่น บาท
อืม
ส่วนผลประโยชน์จากการเสียชีวิตนะคะการสูญเสียอวัยวะสายตาหรือว่าทุพพลภาพ ถาวรนะคะ
ครับ
จากอุบัติเหตุสาธารณะอันนี้ก็จะได้รับการชดเชยจำนวน หนึ่งแสน บาทด้วยกันค่ะสำหรับเงื่อนไขในการคุ้มครองนะคะก็มีทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นจำนวนของผู้ที่รับสิทธิ์เนี่ยเขาจำกัดหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์นั่นเอง
อืม ตอนหนึ่งหมายเลขบัตรใช่ไหมฮะอืม
ใช่หนึ่งหมายเลขบัตรประชาชนนะคะซึ่งตลอดระยะเวลาของโครงการนะคะผู้รับสิทธิ์จะต้องเป็นครูหรือว่าเป็นบุคลากรทางการศึกษาณวันที่ทำประกันภัยนะคะ
ครับ
โดยมีระยะในการคุ้มครองเนี่ยสามเดือนด้วยกันหรือว่าเก้าสิบวันนะคะโดยเริ่ม
อืม
ความคุ้มครองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะแล้วก็ขอสงวนสิทธิ์ในการคุ้มครองเฉพาะผู้ที่สมัครกรอกข้อมูลตรงตามบัตรประชาบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะคะ
ครับ อ่า
คือถ้าเอาบัตรพี่บอลไปแต่กิฟจะไปขอเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้ ผิดเงื่อนไข
<laughs> ไม่ได้นะคะถึงแม้ว่ากิฟจะอยากได้ก็เถอะอันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้น่ามันมีข้อบังคับอยู่อ่านี่นะฮะก็แน่นอนครับเรื่องของปัญหาคุณครูนะฮะที่ทางภาครัฐแก้ไขอยู่หลักๆอย่างเช่นหนี้สินคุณครูนะฮะอันนี้ภาครัฐก็เข้ามายื่นมือช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของปัญหาเรื่องของความปลอดภัยด้วยเห็นไหมจากข่าวเมื่อต้นปีที่คุณครูโดนที่ไปอยู่เวรใช่ไหมฮะ
<laughs> อ๋อ อ๋อนะคะ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ภาครัฐก็รีบลงมาจัดการแก้ไขปัญหานี่ก็ล่าสุดเรื่องของการจัดทำอุบัติเหตุให้คุณครูนะฮะเพื่อที่จะคุ้มครองสวัสดิภาพของคุณครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาด้วยอืม
อืม ใช่แล้วล่ะค่ะก็ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับคุณครูทุกท่านบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะคะตอนนี้ก็เปิดให้ลงทะเบียนแล้วอย่าลืมไปลงทะเบียนรับสิทธิ์กันนะคะ
อ่ะ ครับ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดมิถุนา
ใช่
อ่าเริ่มนะฮะ
นะคะ